สวัสดีเอฟซี ผู้รอคอยฮานอย ผู้รอถ้าเบิ่งรอคอยฮานอย มื้อนี้วันที่ 6 กรกฎาเด้อ วันฮานอยวันที่ 5 กรกฎา บ่เป็นท่าดอกพี่น้องเนาะ ได้นอยเดียว แต่หังมีสองเด้งอยู่ สามนอยหลุด หลุดสามนอย เป็นจั่งใด ได้ กะเดิกมื้อนี้ มื้อคืนนี้เดิกบ่ได้ปล่อย เพราะว่ามันเน็ตช้า มื้อคืนนี่ฝนตก เน็ตบ่ทำงาน ก็เลยช้า เลยเอาลงบ่ได้แต่มื้อคืนนี่ พอรวบรวมเสร็จแล้วก็เอาลงบ่ได้ นอยหลุดไปสามนอย เคยแตกสี่ซ้อน ซ้อนๆ กันมาหลายมื้อ มื้อคืนนี่มาหลุดไปเลย ได้นอยเดียว ได้สองเด้งอยู่ดอกว่าได้กลมอยู่ ได้ตัว ได้ 0 ได้ 08 08 อยู่ 0880 อยู่ ตัวเดียว ออกสองเที่ย ไปกลับ คันตัวหนึ่ง อันหนึ่งบ่ประกอบกับอันหนึ่งก็ประกอบอยู่ ลาวพัฒนาผันแตกอยู่ 09 ตรงๆ ตัวจ๋อ แต่ว่าตัวรูดบ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ นั่นล่ะ ปู่ว่าอยากให้จ๋อนำ จะมีแต่รูด จ๋อนำตัวใดงามๆ ก็จ๋อไปเลย คันบ่ซั่นมันก็สิมีแต่รูดเลย มันหาเสียมันบ่เข้ารูด มันก็ไปทางหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เอาใหม่ เอาใหม่ บ่เป็นหยัง ไปได้อยู่ บ่ถึงกับหลับตลอดเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้ฮานอยก็มาแก้มือละพี่น้อง ต้องมาแก้มือ เพราะว่ามื้อวานนี่วันที่ 5 ได้นอยเดียว สองเด้งซื่อๆ ขาดไปสามนอย บ่สมบูรณ์เนาะพี่น้องเนาะ มาแก้มือ มื้อนี้วันที่ 6 ขอแก้มือ บ่สมบูรณ์ บ่สมบูรณ์ ผู้ใดติดตามกะขอโทษขออภัยเด้อ ซุเทื่อก็บ่หลุดสามหลุดสี่ดอก เที่ยวนี้จะได้มาได้เดียว แต่ว่ามาสองอยู่ ก็พอสอนได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดเข้ามารูด 0 รูด 7 ก็ได้สองอย่างอยู่ 0 รูด 7 ก็ได้อยู่ รูด 0 นั่นละ ซ้ำรูด 0 นั่นได้ 80 9 80 08 ลาวพัฒนาเพิ่น 09 0980 บ่ 0908 บ่ บ่คือกัน โอ้ยกัดกันซะเนาะ แมว กวนกันพี่น้องเอ้ย แมวน้อยกวนแมวแมวใหญ่กวนแมวน้อยอยู่ แล่นลบกันเอาสู จังไดเลี้ยงมันมีหลายตัวกันยากมันใหญ่มากเนาะ พี่น้อง ที่ตาม ก็ ขอบบุญขอบคุณเด้อที่ว่าบ่ถึงบ่ปากัน เป็นบ่เขานั่นก็ยังติดตามให้อยู่ ปุกบอกหมู่บอกพวกเขามาใหม่เด้อ เขามาเชียร์มาแชร์กันต่อไป พอได้ค่าสมุดปากกาเนี่ย เอามาเบิ่งบ่บอกหลายยายห่างแล้วมาเบิ่งแล้ว สายแล้วสายแล้วห้าน้อยเฉพาะกิจ วันที่6 กรกฎาคมจับคู่เลย สิสวยแล้วมันสิแกงสิสวยก่อน จับคู่30 39 39 31 31 34 34 14 14แล้วก็ วิ่ง วิ่ง30วิ่ง30วิ่ง30วิ่ง กลมเด่นเน้น30ร่อง34ตัวร่องก็พยายามกอไว้ในเด้อพี่น้องเด้อ บางเทียมันก็มาตัวร่อง ก็กอไว้แน่เบิ่งไว้แน่ พิเศษ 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 จับคู่ 92 92 19 19 97 97 97 90 90 94 พิเศษมื้อนี้เก้าคุ้มพี่น้องเอ้ย เก้าคุ้มไว้เลย หันไปไสก็มีแต่เก้า วิ่ง วิ่ง 92 92 วิ่ง กลมเน้น กลมเด่น 92 ตัวรอง 90 ปกติ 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 87 87 97 97 67 67 67 89 นี่เนี่ยจู 89 98 98 98 สิงไปแม่สิง ทำไมเนี่ยเนาะมา เขาสิกัด เขาสิกัด หนีลูก หนี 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 98 นำกัดตะกันแมวก็ได้ โอ้ย 70 70 วิ่ง วิ่ง 8 7 8 7 วิ่ง 8 7 วิ่ง กลมเด่น 8 7 รอง 98 แนมตัวรองไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ ตัวรองก็ส่ำรูดสามตัวตะกี้นั่นละ เฮ็ดให้เบิ่งง่ายซื่อๆ ดอกบัดนี้ เบิ่งง่าย เข้าใจเอาโลด ตะกี้ก็เบิ่งง่ายอยู่ มันแฮง ผู้ลางคนก็ว่ามันรูดหลายโต แล้วแต่สิรูดบ่รูด เอาตั้งแต่ตัวกลมก็ได้ จักสิให้ปู่จัดจั่งใด จัดหาให้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณาเอา VIP VIP จับคู่ 20 20 28 28 28 01 01 23 23 23 มาหลบอยู่พี้ มาหลบอยู่พี้เร็ว เขาจังมานำ 90 90 วิ่ง วิ่ง 20 20 วิ่ง วิ่ง 20 กลมเด่น 20 รอง 23 063 091 91 77 77 58 ปู่ขุน เอาแคปหน้าจอเด้อ แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้ว แคปหน้าจอไว้ มื้อแลงกะรวย 2 ทุ่มเคิ่ง เอ้ย บ่แม่น 4 โมงครึ่งกะรวยแล้ว หลังจากเลิกการเลิกงาน งานบ่ทันเลิกงาน 5 โมง 4 โมงก็เข้าไว้ก่อน เข้าไว้จักหน่อยก่อน เฉพาะกิจก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นั่งกดแป๊บเดียวเท่านั้นละ บ่ได้กดโดนดอก แก้มือ มื้อนี้มาแก้มือ เมื่อวานได้น้อยเดียว แต่สองเด้งอยู่ ฮานอย ถือว่าบ่ผ่านเนาะ มาแก้มือ มื้อนี้วันที่ 6 เด้อพี่น้องเด้อ วันที่ 6 กรกฎาคม วันที่ 6 วันพฤหัสที่ 6 กรกฎาคม ฮานอยเฉพาะกิจ จับคู่แล้ว 30 39 31 34 14 วิ่ง 30 กลมเด่น 30 รอง 34 พิเศษ 92 19 97 90 94 วิ่ง 92 กลมเด่น 92 รอง 90 ปกติ 87 97 67 98 70 วิ่ง 87 กลมเด่น 87 รอง 98 VIP 20 28 01 23 90 วิ่ง 20 กลมเด่น 20 รอง 23 เอาพี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อ ตัวใดมักกะจัด ตัวใดขัดกะผ่าน มื้อวานนี้ มาแก้มือมื้อวานนี้ มื้อวานนี้มันเข้าบ่สมบูรณ์พี่น้องเอ้ย เข้าน้อยเดียว แต่ว่าข้างในบนล่างอยู่ เดินบ่สุดปานใด บ่คือทุกรอบ หลายๆ มื้อกะ 3 4 3 4 มายืนดีๆ มาเนาะ มาล้มมื้อวานนี่ล่ะพี่น้อง ล้มวันที่ 5 เอาใหม่ เอาใหม่ มื้อนี้วันที่ 6 ก็ดีแล้วล่ะเนาะ เริ่มดีไปอีกแล้ว หลุดก็สิบ่หลุดหมดดอก ของปู่ขุนไปได้อยู่ ให้พี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคนอย่าถิ่มกันไปเด้อ มาเบิ่งกันคือเก่า คันไปทางอื่นหาเทื่อมันไขว้เขว มันสิหารถป้ายแดงบ่ได้ พี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคนโชคดีเด้อ มื้อนี้เด้อ วันที่ 6 มีโชคมีลาภกันทุกผู้ทุกคน แก้มือให้เก่งๆ เด็ดๆ มื้อนี้ แก้มือให้แล้ว วันที่ 6 เอฟซีทุกผู้ทุกคน โชคๆ หมานๆ เฮงๆ ปังๆ กัน ร่ำๆ รวยๆ อย่าเจ็บอย่าจนกันเด้อ ครอบครัวให้อยู่เย็นเป็นสุข อย่าทะเลาะเบาะแว้ง อยู่แบบฮักแบบแพงกันทุกผู้ทุกคน โชคๆ หมานๆ เด้อ พ้อกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดี